เหมือนจะมีหนึ่งคนไงครับตรงนี้ เจอผมโยนน้ำลายใส่ไง แล้วก็ตายซะ ผมถอดหัวไง ถอดหัวแล้วมาเลย อยู่ไหนกันจ้าหนูๆ อืม หนึ่งทีปะ อีกสักทีหนึ่ง ทำอะไรจ้าน้อง ผมก็อุ้มเลยไม่แคร์ นี่เฮ้ยแล้วมันส่องไฟ เอาแล้วส่องไม่โดนไง ไม่รู้ว่าหัวอยู่ไหนไง เรียบร้อย แล้วผมกลับร่างเลย
ได้เวลาแล้ว
เอ้าได้เวลาแล้วอะไรเฮ้ยขอสวัสดีทุกคนก่อน สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Dead by Daylight ครับ เฮ้ยทุกคนก็อาจจะแบบสงสัยแล้ว เฮ้ยทุกทีมันต้องเป็น Texas หรือเปล่า ทำไมกลับมาเล่น Dead by Daylight แน่นอนครับว่ามี killer ตัวใหม่เนาะ อย่างที่ทุกคนรู้กันครับ killer ตัวใหม่ที่มีชื่อว่าเดอะกระสือครับ ซึ่งอันนี้เป็น killer จากประเทศไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ใครอย่ามาเคลมอันนี้คือจากประเทศไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แน่นอนว่ากระสือเนี่ยเป็นผีพื้นบ้านของไทยเนาะ แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นผีพื้นบ้านของชาวอาเซียนทุกคนเนาะ ก็ประมาณนั้นครับ เพราะงั้นมันก็มันก็อาจจะแบบเอ้ยมีคนบอกว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบวัฒนธรรมประเทศเขาวัฒนธรรมประเทศไทยอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่ตามดุลพินิจของทุกคนครับ แต่แน่นอนว่ามันชื่อว่ากระสือครับ เพราะงั้นมันมาจากประเทศไทยแน่นอน ไม่น่าจะมาจากประเทศอื่นได้เนาะ แล้วก็เขาพูดไทยครับชุดก็ชุดไทยด้วย ผีตานีขนาดนี้ จะไม่ใช่ของไทยก็กระไรอยู่เนาะ โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่นเอ่อเดอะกระสือให้กับทุกคนดูครับ แน่นอนว่า killer ใหม่อย่างกระสือเนี่ยก็จะมี perk ใหม่ตามติดมาด้วยเนาะ แน่นอนแหละของเกม Dead by Daylight ครับ แต่ว่าผมก็อาจจะแบบไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าความสามารถของมันคืออะไรบ้างเนาะ แต่ก็เดี๋ยวอ่านให้กับทุกคนฟังครับ ก็จะมี perk อะไรเนี่ยตะกรามครับ แล้วก็ดวงตาพเนจรครับ และสุดท้ายก็จะเป็นบทโหมโรงแห่งหายนะครับ อันนี้เหมือนแบบเขาใช้ไอแปลเลยปะมันข้างงงครับ มันเป็นภาษาที่แบบดึกดำบรรพ์ปะอันนี้ผมไม่แน่ใจ มันเป็นภาษาสมัยก่อนครับ ภาษาปัจจุบันไม่เราไม่น่าใช้อันนี้อยู่แล้วเนาะ แต่ก็ด้วยความที่ตัวละครกระสือเป็นตัวละครสมัยก่อนครับ แน่นอนว่าอย่างนี้แหละถูกต้องแล้ว โอเค โดย perk ตะกามเนี่ยความสามารถของมันนะครับ เมื่อเรานะครับมีสี่โทเค็นเนาะ ผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับจะกรีดร้องและติดสถานะปลดกำบังนะครับนาน หกสิบ วินาทีเนาะ และ perk ที่สองครับดวงตาพเนจรครับ ความสามารถของมันครับ เมื่อใดก็ตามนะครับที่คุณไล่ล่าผู้รอดชีวิตนะครับหนึ่งคนเนาะ จะเปิดเผยออร่าผู้รอดชีวิตที่ได้รับการบาดเจ็บอยู่นะครับคนอื่นๆนะครับภายในระยะ สิบหก เมตรเนาะ นาน ห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ perk สุดท้ายครับ perk ที่สามครับก็จะมีชื่อ perk ว่าบทโหมโลงแห่งหายนะเนาะ ความสามารถของ perk นี้นะครับ เมื่อผู้รอดชีวิตนะครับซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟนะครับที่ถูกสาปเนาะนาน ห้า วินาทีนะครับคุณจะได้สถานะนะครับตรวจไม่พบเนาะและรัศมีความกลัวของคุณนะครับจะไปอยู่ที่เครื่องปั่นไฟที่ปั่นไฟนานนะครับสามสิบ วินาทีเนาะเฮ้ยอันนี้ผมก็ค่อนข้างจะงงเหมือนกันนะมันเป็นการแปลภาษาไทยที่งงมากครับค่อนข้างจะงงเลย อันนี้ก็จะมีเอ่อประวัติของกระสือด้วยครับซึ่งผมไม่ได้อ่านให้กับทุกคนดูอย่างแน่นอนมันเยอะมากๆใครที่อยากจะอ่านก็แนะนำให้มาเล่นเอ่อเซิร์ฟ beta test เนาะตอนนี้มีมีให้เล่นแล้วทุกคนสามารถเข้ามาเล่นได้ครับสำหรับเซิร์ฟ beta test ซึ่ง perk หลักๆในวันนี้ที่ผมจะมาเล่นก็จะเป็นสาม perk นี้แหละ perk ของเอ่อตัวละครเลยครับ แต่ก็จะมี perk ไฟกระชากครับที่เมื่อเราโจมตีเซอร์นะครับแล้วเซอร์ล้มเนาะในระยะ สามสิบสอง เมตรนะครับจะทำให้เครื่องปั่นไฟแถวนั้นนะครับได้รับความเสียหายเนาะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนั้นเนาะเป็น perk ที่เล่นแบบเมื่อ สาม ปีที่แล้วอะนานจริงๆโอเคซึ่งก่อนที่คุณจะไปรับชมในเกมนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับช่องผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วเนาะหากใครอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับหรืออยากสนับสนุนผมนะครับอีกหนึ่งช่องทางเนาะก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับตัวละคร killer ใหม่จากประเทศไทยที่มีชื่อว่าเดอะกระสือในเกมมันจะดูหลอนขนาดไหนครับ เอาละเข้ามาอยู่กันในเกมเลยเกมแรกกับโรงเรียนประถมครับโรงเรียนประถมมิสวิวใช่ไหมผมอ่านถูกปะโอเค เออต้องบอกว่าผมเล่น Dead by Daylight เมื่อนานมาแล้วนะคือนานมากครับเมื่อสามปีที่แล้วครับเพราะงั้นผมอาจจะงงๆเลยก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับโอเค เรามาอยู่กันในตัวเออเดอะกระสือครับซึ่งเป็นตัว killer คนไทยใช่ไหมตัวแรกของโลกครับไม่มีที่ไหนอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวหาซื้อก่อนเลย อันนี้เราสามารถอุ๊ยนี่ไงเจอละ เหมือนจะเจอ ผมเจอแล้วผมก็วิ่งตามเลย จริงๆเราสามารถถอดหัวได้ด้วยใช่ไหมแล้วมันใครมันมาล้มไม้วะเนี่ย อ้าวแล้วมันโดดเล่น เจอไปเลยหนึ่งทีปะ หนึ่งที อยากจะเล่นให้ได้ตรงนี้ ไปไหนละ เฮ้ยมันวนกลับที่เดิมปะ เดี๋ยวก่อน อ้าวเจอไงแล้วนอนก่อนเลยอย่างรวดเร็ว อะไรกันวะเนี่ย น่าจะมีคนมารอส่องไฟปะนี่ไง อยู่แล้วมันรออยู่แล้วตรงนี้ มานี่ครับอุ้มเลย อุ้มแล้วไปแขวนไง ผมเอาไปแขวนก่อนครับเดี๋ยวเราจะถอดหัวได้ด้วยนะครับใช่ไหมเมื่อกี้ มันบอกว่าเราสามารถถอดหัวได้เฮ้ย อ๋อนึกว่าเครื่องปั่นอยู่เรียบร้อยไง ถอดหัวเป็นแสงกระสือไงครับ อยู่ไหนเอ่ยหนูหนู เมื่อกี้เหมือนจะอยู่แถวนี้ใช่ไหมหนึ่งคน คือ skill ผมก็ยังงงๆกับมันอยู่นะครับผมเพิ่งไปลองเล่นมาแค่เกมหนึ่งเนาะ มันก็จะแบบงงๆนิดนึง แล้วด่านนี้มันมืดมากเลยเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลย แล้วเขาอยู่ไหนกันวะเนี่ย ไม่เห็นใครเลยครับ อันนี้ผมเอา perk เออของตัวละครมาด้วยนะซึ่งความสามารถของมันคือไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับไปอ่านเนี่ยครับ มีเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องไง อ้าวปล่อยพิษไปก่อนหนึ่งที ปล่อยคำสาปไงครับหนูๆต้องบอกว่าคำสาปกระสือนี่จะทำให้ไม่ใช่คำสาปสิน้ำลายใช่ไหม น้ำลายกระสือแล้วเขาล้มไม้หมดเลยเหรอ ล้มไม้ไม่เผื่อแผ่เพื่อนเลย เหมือนจะวนกลับที่เดิมครับ เรากระโดดข้ามไง เฮ้ย อืมแล้วมันอะไรวะเนี่ย ผมก็จำด่านไม่ค่อยได้ด้วยทุกคน อืมหนึ่งทีไป หนึ่งทีแบบงงๆเขาก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยรู้ด่านเหมือนกันนะครับ อีกทีหนึ่งเฮ้ยไม่โดนได้ไง โอ้โหอะไรวะน่า มันขึ้นข้างบนครับ เดี๋ยวเราต้องโมลีด้วยเนี่ย แต่เราตามใครยังไม่ได้เลยอย่าเพิ่งโมลีเลยครับ เออ อุ้ยมันตันประตูไงไม่ใช่ตันประตูครับตันตู้ โดนไปหนึ่งที เฮ้ยแล้วผมเล่นเกมนี้ไม่เป็นจริง มันโดดไม้ครับ ผมว่าเราต้องพังไม้ตรงนั้นละมั้ง ถ้าไม่พังก็คือจุกเด็กปะตรงนี้ พังไปเลยครับ พังไปก่อนนะ แล้วผมเดินไล่ไง ไม่ใช้แล้ว ไม่ใช้แล้วก็ทรงกระสือ ใช้ก็ได้ อ่ะแล้วผมกระโดดไง แล้วผมหลอกกระโดดแล้วรอบนี้กระโดดจริงไม่โดดครับ สองเครื่องแล้วนะทุกคน อ่ะแล้วผมหลอกกระโดดไงรอบนี้กระโดดจริงนะ อืมตีไม่โดน แล้วผมกระโดดอีกรอบ ต้องพังเลยครับ ไม่พังก็สามพันปีอ่ะไอเนี้ยเล่นอ่ะ มานี่ดิ อย่าเล่นเยอะ อย่ามาทำเป็นตึง คือผมเล่นไม่เป็น เดี๋ยวคุณจะได้เจอผมไปหัดเกมนี้ก่อน อืมตีไม่โดน อืมตีไม่โดนอีกแล้ว มันจะหมุนอะไรวะเนี่ย ไปหนึ่งทีไปสักทีนะ ไอเล ไอคนที่ชื่อว่าเล มันจุกนานมากเลยเนี่ย ผมจะได้ โมลิสักตัวไหมเกมนี้ ถ้าผมเล่นแบบเออเล่นไม่เก่งต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ผมต้องไปฝึกเกมนี้เกี่ยวครับผมลืมไปหมดละ ลืมวิธีการเล่นไงเฮ้ยแล้วเหลือเครื่องเดียวเลย อย่างนี้เจอเฝ้า ผมเฝ้าเลย เราเครื่องไม่ค่อยติดกันด้วยเนี่ยมีคนมาช่วยไหม เฮ้ยมันจะมีวะ เหมือนจะมีหนึ่งคนไงครับตรงนี้ หนึ่งคน เจอผมโยนน้ำลายใส่ไง แล้วก็ตายซะ เรียบร้อย เหมือนจะมีคนไปช่วยเลยใช่ไหม คนนี้แบบยังไม่โดนซักเฟสเลยเนี่ย ไปครับหนึ่งเฟส เหมือนจะมีคนไปช่วยเลแล้ว ผมถอดหัวไง ถอดหัวแล้วมาเลย อยู่ไหนกันจ้าหนูๆ น่าจะอยู่ข้างนี้ครับ เหมือนกับว่าถ้าเรายังไม่แบบว่าพ่นน้ำลายใส่ก็คือ เราไม่สามารถตีได้นะ เราต้องแบบให้เขาติดเชื้อก่อนครับ ซึ่งไอ้คนนี้มันติดเชื้อละ อืมหนึ่งทีป่ะ หนึ่งทีนะ อีกสักทีหนึ่ง ทำอะไรจ้าน้อง ผมก็อุ้มเลยไม่แคร์ นี่เฮ้ยแล้วมันส่องไฟ เอาแล้วส่องไม่โดนไง ไม่รู้ว่าหัวอยู่ไหนไง เรียบร้อย แล้วผมกลับร่างเลย ผมว่ามันแอบที่เดิมวะ เอาไม่แอบวะ ไปไหนวะ ยังอยู่ตรงนี้ มันรอช่วยเพื่อน อ้าวแล้วลมไม้มั่ว ลมไม้โลกจัด ก็เจอดีครับ วิติดอะไรวะเนี่ย อุ้ยแล้วมันตันด้วยอีกแล้วไอเล มานี่ดีเอง โดนไปซะ เจอไงเจอผมหลอก เอายังไม่โดด ยังไม่โดดล่ะครับ รอบนี้โดดจริง อุ้ยไม่โดด โอ้โหไม่โดดได้ไง คนนี้น่าจะโมลีได้แล้วใช่ไหม ยังไม่ได้นี่หว่าต้องอีกคนหนึ่งครับ อืมหนึ่งทีปะมาโดดแบบนี้ ไม่ดีนะครับกระทืบ อีกเฟสหนึ่งก็โมลีได้เลยครับแต่เหลือเครื่องเดียวเองอะ เขาเอาน้ำลายกระสือไปนี่แล้ว เอาน้ำลายกระสือไปไม่ใช่น้ำลายครับมันคืออะไรนะ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ เห็ดปะเห็ดอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจใครที่รู้บอกด้วยครับ เนี่ยมันคือเห็ดสีเขียว แล้วผมเฝ้าเลยไงผมจะโมลีไอเล แต่เครื่องติดกันอยู่นะ ผมโซนได้อยู่เนี่ย เอ้าเรามาช่วยเพื่อนไง ก็ล้มแทนเพื่อนไปครับแค่นั้นแหละ อุ้มเลยแล้วแขวน ไปไหนละ เฮ้ยรอยเท้าเขาหายวะ เมื่อกี้เขาวิ่งมาฝั่งนี้ใช่ไหม เอาเราไปช่วยเพื่อนแล้วใช่ไหม วิ่งเร็วเกิน ช่วยกันเร็วจัด มันอยู่กันตรงนี้กี่ตัววะเนี่ย เอ้านึกว่ามันวนไม่ใช่หรอ มั่วเกินละ ผมจะได้โมลิสักตัวแหละ น่าจะอยู่ข้างบนครับ ไปซ้ายหนึ่งทีตีไม่ได้เพราะยังไม่ติดผิดครับ เฮ้ยยังไง อ้าวแล้วมั่วไง แล้วมั่วจัด อีกทีหนึ่งเฮ้ยยังไม่ติดอีก ผมกลับร่างคนนะครับ คนนี้โมลีได้แล้วนะตามคนนี้ก็ได้ อืมหนึ่งทีไงรอบนี้แปลงร่างเป็นกระสีได้แล้ว เอาหลงไฟไง ผมยังไม่ได้หลอกไฟเลยนะครับ หลอกไฟหนึ่งที มันไม่ได้วนแล้วนี่ว่าหลอกตัวเองแล้วอันเนี้ย เฮ้ยเราหลอกตัวเอง เอาหลอกไฟไง หลอกไฟอีกรอบอืมหลงไฟ เจอครับ execute โมลีซาอุ้ย โอเคยังได้อยู่ เฮ้ยแต่มองไม่ชัดเลยโอ้อะไรวะเนี่ย มีการเซ็นเซอร์ไง จะเซ็นเซอร์ทำไม แต่ก็ถือว่าโอเคนะเฮ้ย แล้วโมลีโหดจัด โมลีถือว่าดีแต่ถ้ามันเป็นการกินมันจะดีกว่านี้นะเนี่ย อันนี้มันไม่กินครับ อืมผมว่าเขาน่าจะอยู่ข้างล่างกันใช่ไหม เครื่องน่าจะเป็นเครื่องนูนครับที่ปั่นกัน เฮ้ยเราเสร็จเลย เรียบร้อยไง เครื่องนี้ไม่ได้ปั่นเนี่ยปั่นเครื่องนู้น แล้วโมลีได้คนเดียวเองเหรอ อะไรวะเนี่ย มันกำลังไปเปิดประตูครับ ผมมาแล้วนะ ผมมาแล้วนะครับน้องๆหนูๆเฮ้ยแล้วมันรอตันตู้โอ้โห เล่นกันเป็นทีมเกินทีมเวิร์ก โคตรจะทีมเวิร์กเลย มานี่ดิ เอเล คนนี้มันชื่อเลผมจำได้ อืมหนึ่งที หนึ่งทีป่ะ คนนี้คือใครนานา ยังไม่โดนสักครั้ง อ๋อแล้วมีคนเปิดไง แล้วมีคนเปิดไงครับอืม แล้วคุณเล คุณเลอยากจะเล่น มันจะมีคนมาแอบเปิดเว้ยผมเฝ้าประตูเลย โดน เฮ้ย เหมือนเราจะเจอคนเจ็บไงตรงนี้ มานี่ครับ อืม อีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคนไง โดโมลีนะ ไม่ออกอ่ะ เอ้า ไม่ออก ระวังโดโมลีนะครับ เฮ้ย เขาไปช่วยเพื่อนปะ เอาคนที่นอนตรงนี้ไปไหนแล้ว เฮ้ย มันคานออก คานออกไม่ได้ มาเจอโมลีก่อน เรียบร้อย โมลีหน้าประตูไง เป็นการถอดหัวมากิน กินมัน แต่จริงๆกระสือบ้านเรามัน มันไม่ ไส้ไม่ยาวปะ ถ้าผมเคยดูหนัง ใช่ไหม แต่นี้น่าจะออกแบบมาเพื่อแบบว่าให้นี่ครับ ให้มันจับคนได้เนาะ ไม่งั้นมันก็จะจับคนไม่ได้ เฮ้ย ตรงนี้เหมือนจะมีหนึ่งคน ไปนู่นเหรอ เฮ้ย มันรอเลย อืม ผมโมลีได้ไหม โมลีได้ไง ตรงกลางเลย เขาน่าจะสงสารผมนะ <laughs> น่าจะสงสารแหละ เพราะว่าผมแบบคิวใครไม่ได้เลยไง โอเค เกมนี้ถือว่าเราคิวได้แบบสามคนอยู่นะ เดี๋ยวโอเคอยู่ เป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับ Dead by Daylight เรียบร้อยไง คิวไปสาม แต้มเท่าไหร่เนี่ย อุ้ย สามหมื่นหนึ่ง ถือว่าโอเคอยู่